ฮัลโหลสวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming เอ้ย โอ้ อยู่ก็ตกจากฟ้านะครับ ฮัลโหลสวัสดี ผมดีเจ FahRenheitZ นี่คือรายการ SecondzCastGaming นะครับ อยู่กับเกมใหม่ล่าสุดของเรานะฮะ ที่กำลังเป็นข่าวตอนนี้นะฮะ LEGO World นะฮะ ซึ่งตอนนี้ได้แอบเล่นไปแล้วเล็กน้อยนะฮะ เริ่มแอบแอบก็คือแอบเล่นก็คือมีของนะฮะนี่มีปงมีปืนมีนู่นมีนี่มีกล้องมีโล่อะไรเต็มไปหมดเลยเห็นไหม นี่ผมใช้ปืนฮะ หน่อ แล้วก็มีรถเจาะหรือเปล่ารถเจาะนี่ผมสามารถเรียกรถเจาะได้ฮะเนี่ย หน่อ คือเกมนี้ก็จะเป็นเกมใหม่ที่ ก็คือเกม Minecraft แต่ทำเป็นแมปเป็นเลโก้แทนนะฮะ จะสังเกตว่าทุกอย่าง จะเกิดจากการสร้างสร้างเหมือนยังไงอะเป็นโลกฮะ โลกเหมือน Minecraft เออ เรียกง่ายก็คือเลโก้ Minecraft ฮะถ้าไม่ถ้าไม่กลัวติดลิขสิทธิ์ก็คงจะทำเป็นเลโก้ Minecraft นะฮะ แต่เลโก้ Minecraft ผมก็เคยเห็นอยู่นะที่เป็นของเล่นอะ แพงดี อันนี้จะเป็นการเจาะนะฮะ การเจาะลงไปนะครับรถเจาะซึ่งไว้สร้างอะไรต่างๆนะหรือว่า มันมันเหมือนได้ตังค์หรือเปล่าวะ โอ้ย ซึ่งวิธีเล่นตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะ เล่นยังไงก็ไม่รู้ คือมาก็มาไถเล่นนะไถแล้วก็ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถรถ ไถนะรถไถมันต้องไถเอ้าเจออะไรวะ อ๋อโซนหิมะครับโหไบโอหิมะต้องไปดูต้องไปดู รถติดรถติด อึบโอ้ย ซึ่ง part นี้เราจะไม่มีสาระเลยนะ เราจะมาสำรวจอย่างเดียวว่า มันแตกต่างกับ Minecraft ยังไงนะครับ จะได้เผื่อเป็นทางเลือกให้คนอื่น ที่กำลังจะเลือกซื้อมานะฮะว่า ว่ามันติดนะฮะ ออกก่อน แล้วก็ใช้เราเราใช้แบบให้มันรีมูฟมานี่ เกมนี้มันเจ๋งนี่ครับ มันไม่ต้องนั่งขุดเองครับ เอ้ย ไม่ใช่นี้ เนี่ยวะนี่ รีมูฟเทอร์เรนนะ แล้วก็ รีมูฟเลย ให้รถของเราไหลลงไปนะฮะ นี่ แล้วเราก็ลงไปขี่เหมือนเดิมว้า ตกไม่ตายด้วย ชอบตรงนี้แหละ นี่อ่ะรถรถเรายัง ถ้ารถเรายังติดอยู่แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนในลักษณะเดิมนะฮะ คือมันดีนี่ครับแบบมันทำอะไรเร็วเอ้ยตุ๊กตาหิมะไอ้สัตว์ สร้างได้เหรอวะ ผมอยากสร้างตุ๊กตาหิมะฮะ อ๋ออันนี้เป็นสร้างวงกลมนะครับ เอ่อ เพน remove terrain flat นี่ อ๋อทำให้เป็นพื้นที่เรียบนะฮะดู น่าจะใช่นะครับทำให้เป็นพื้นที่เรียบ อ๋อ นี่เอาไว้น่าจะเอาไว้สร้างบ้านนะฮะ part หน้าเอามาสร้างบ้านแน่นอนฮะ อันนี้เรามาทำให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เหมือนเจาะออกไปหรือเปล่า เจาะหลุม เจาะหลุม โอเคฮะ อันนี้ โอ้โห มีกรรไกรเลยเหี้ย อะไรวะ โอ้โห มาเป็น มาอย่างนี้เลย โอเคฮะ รู้ระบบเบื้องต้นแล้วก็ขับต่อครับ อ้าว ถอยหลัง ถอยหลังไม่ได้เหรอ เดินหน้าได้อย่างเดียว รถเกียร์มัน โอ้ไปแล้วฮะ ตอนนี้ เอ้า เอ้า เจอเพื่อน โห ใครอะใคร คุยได้ปะ Hello How are you ไม่ตอบ อ้าว เฮ้ย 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 ขอโทษ ได้ สัว มีปืนนะเว้ย เออ เออ โอ้ ตัวแตกเลย มีกระดูกด้วย สมจริงจัด เอาละฮะ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งมาดีกว่า ไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง หาเนี่ยสำรวจโลก สำรวจอย่างเดียวไม่มีคำว่าเล่น เฮ้ย ผมอยาก เฮ้ย อะไรอะใต้ ใต้น้ำเฮ้ย ลงไงอะ เฮ้ย นี่ครับ ต้องเปิดนี่ กาวชาแรคเตอร์ ลงไม่เห็นมีคำว่าลงเลย เฮ้ย อยากลงอ่ะ เอ้ย นี่ คลิกซ้ายค้างป่าวะ ไม่ใช่ นี่ดำน้ำ อ๋อ นี่วายปกติ เฮ้ย โอ้ ข้างล่างอะไรวะ สวยอะ ดูดิครับ โอ้ โซนนี้มันโซน โซนต้นสนนะฮะ ไบโอมไทกะ นะครับ มีดอกไม้รูป รูปร่างคล้ายๆหัวใจนะฮะ หรือว่าดอกกุหลาบมันเอง มองไกลหัวใจเหมือนหัวใจเลย น้ำเป็นเลโก้เลยปะเนี่ย ดูดีดิ สังเกตนะว่าน้ำยังเป็นเลโก้นะ ดูมันจะมีปุ่มๆเป็นแผ่นเลยนะเห็นไหม <laughs> เก็บได้ไหมอ๋อ เก็บได้ด้วย แล้วมันแต่งตัวไงครับ ผมอยากแต่งตัว เฮ้ย ผมอยากเป็นในเนี่ย หนุ่มแว่น หรือผู้หญิงวะเนี่ย น่าจะเป็นผู้หญิง เฮ้ย มีแขน มีเรื่อง เฮ้ย เอาแขนนี้ เฮ้ย ชุดนี้ เฮ้ย นี่ นี่ดีกว่าครับ อันนี้ใส่อยู่แล้ว เฮ้ย ถ้าไม่ใส่ เอ้า ใส่เดี๋ยว ใส่เดี๋ยวผมไม่ได้เหรอ โห จบเนาะ ขา นี่นี่นี่ชุดลูกเสือ โอเคนะครับ เราได้อะไรมาวะเนี่ย ใส่ปืนก่อน นี่ปืนมา สำรวจโลกนะฮะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย รถไถปะเนี่ย เออ Steam Roller วิธีใช้ ดับเบิลยู เอส ดี คลิกซ้ายค้างก็ได้ เลขรถ เลรถ หรือทำถนนหรือเปล่า เนี่ยเหรอ โอ้ย อ๋อ รถสร้าง รถทำถนนมาครับเนี่ย เฮ้ย สวยอะใช้ได้ครับเนี่ย เกมนี้ โอ้โห เกมฆ่า Minecraft ครับเนี่ย <laughs> เกมปราบ Minecraft นะฮะ โอ้โห พูดเสี้ยนเลยครับเนี่ยเดี๋ยวไปหาอันอื่นดีกว่า ผมว่ามันต้องมีอันอื่นอีก แต่ว่าเราก็ซื้อก่อนเลยซื้อนี่ครับมันต้องมันต้องซื้อฮะเนี่ยพวกเนี้ยเห็นนะมังกรหมื่นหนึ่งเนี่ย อันนี้ vertical นะฮะผมซื้อนี่ไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเครื่องบินดีวะ แต่อยากได้นี้มากกว่าซื้อไว้ก่อน อ่ารถรถออกมาขับ เวลาซื้อมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ ต้องหันมุมกล้องดีๆ เฮ้ยผมเจออะไรวะน่ะ ขาวๆอะ skeleton ปะวะเออมันมันมีพวกอย่างนี้นะครับแบบ พวก skeleton ซอมบี้ไล่ตอนกลางคืนนะ แล้วมันเล็งยังไงวะเนี่ย <laughs> เมาปะเนี่ยปะ เห็นโดนเลย เออเอ้ยเออเอาดิเอาดิเอาเอาดิ อย่ามาหืออย่ามาหือเอ้ยใครอะ กรรมกรเหรอเฮ้ยได้เพื่อนแล้วโล่ มันตามป่ะไม่ตาม หรือว่าต้องอ๋อนี่ฮะซื้อ character ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองพันกว่านะฮะแพงจุงเรามังกรมาขับดีกาเอ้ยนี่นี่ plane หน่อ อันนี้ผมเคยขับนะฮะผมไปเจอมาตอนซ้อมซ้อมแบบก่อนอัดเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้สวยครับดูดิ เดี๋ยวนะผมเหมือนเห็นอะไร ฟ้าฟ้านั่น นกหรือเปล่าวะ กูทิ้งเลยเนี่ยกูทิ้งเลย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป้าหมายขี่ได้ไหม ได้ด้วย ไปเลย อย่ากิฟฟินกิฟฟิน ขี่ไง โอ้ยมีเต็มเลย มันมี attack เลยครับเนี่ยเหมือนมังกรเลยมังกรก็มี attack นะอันนี้ทำอะไรได้ ไหนอะ F ไม่ได้อะ กด F หรือกด right click tab ทีเดียวไม่ได้ฮะ เหมือนต้องมีอะไรสักอย่างหรือเปล่า ตอนนี้ผมป๊อปผมเต็มเลยครับผมได้เก็บมาทั่วโลกเลยเนี่ย <laughs> อะไรมั่งก็ไม่รู้ เฮ้ยใช้ได้ฮะตัวนี้ เฮ้ยอะไรอะ ตอนนี้อยู่ในช่วงการสำรวจนะสำรวจว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยเฮ้ยทีเด็ด <laughs> ขาโอ้ โอ้ ซื้อเท่าไหร่อ่ะอยากได้แล้วเนี่ยคันเนี้ย สองพันห้าเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์ วิธีเก็บตังค์สไตล์ผมนะฮะนั่งเจาะดินนะได้แน่นอนแป๊บเดียว อุ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ เจาะอย่างเดียวเจาะ เจาะอะไร เจาะเจาะ เจาะอีก เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ได้ตังค์ หรือว่าต้องขับไปเรื่อยครับมัน drop ตามพวกของหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยน่าลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับมันเป็นการสำรวจครั้งแรก อืม เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าว มีเป็น template ด้วยฮะเนี่ย ไหนผมอยากลองอีกครับ นี่เหรอเฮ้ยมีสร้างบ้านด้วย เฮ้ยนี่ผม castle เลยฮะ ประมาณโอ้โห นี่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  นานปะวะ โห ดีกว่า Minecraft เยอะเลยนะถ้าเป็น Minecraft ปราสาทผมพางสองสาม part ไม่เสร็จแน่นอน ถ้าเป็นเกมนี้ครับขอแค่คุณกดไปทีเดียวแล้วคุณรอแป๊บเดียวนะฮะ ทุกอย่างจะลอยขึ้นมาฮะแล้วก็จะเกิดความอาการแหลก แหลกนิดนึงนะครับ โห เกมฆ่า Minecraft ของแท้ครับเกมนี้ นะฮะ เกมปราบ Minecraft ของจริงนะฮะตอนนี้ เฮ้ยลน โอ้ โอ้โห ขึ้นจะขึ้นอ่ะขึ้นไปดูอ่ะ ขึ้นยังไงวะ เฮ้ยจะฮึบ ฮึบเฮ้อ ฮึบ มันเกาะได้แต่ขึ้นขึ้นตรงนั้นยากจังครับ เฮ้ยแต่แต่แต่ทำเฮ้ยมีเพื่อนด้วยอะ เฮ้ยได้เพื่อนใหม่เลย โห ปราสาทครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะเกมนี้นะครับผมชอบเลส่วนตัวชอบเลโก้นะครับเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมครับ อะไรก็ได้ที่เป็นสี่เหลี่ยมชอบหมด <laughs> นี่ห้องอะไรวะเนี่ยห้องขังเหรอ เอ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย อืม เก็บซากเก็บซาก อะไรวะ เฮ้ยอะไรมันบุกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเกาะด้วยลงไงอะ ลงจะลงปัญหากูจะลงดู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 อ๋อนี่ค่อยๆไต่ออกมา เอาเดี๋ยวผมจะพังออกไปข้างนอกอะเรียกรถเจาะแม่ง รถเจาะ เฮ้ยออกมาข้างนอกเฉยเออใช้ได้เฮ้ยโอ๊ย what the สู้อะเจ้า เปลี่ยนเป็นดาบแล้วหมดไหม เฮ้ยเฮ้ยย่าย่า ย่าย่าย่า เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมอยากหาตังค์ครับหาตังค์ยังไงอ่ะ เออเดี๋ยว เราเครื่องบินมากันเครื่องบิน เออ นี่ฮะ อืมเฮ้ยเจออะไรอีกวะเนี่ย เกมมันนี่มันโอ้โหใช้ได้ฮะเครียดสุดๆเจออย่างเดียว อะไรวะเนี่ย Lego Creator Season Pop แดนลาวาหรือเปล่า เหมือนคิวเวอร์ฮะจะมีพวกแดนลาวาอะไรอะไรอย่างเยอะแยะ โอ้ เฮ้ยผมลงก่อน เนี่ยอยากลองเนี่ยครับ อะไรอ่ะค่อยๆทำเหรอ ใช่ปะ อ่าวางแผนก่อนแผ่นหนึ่งใช่ไหม ทึบ เป็นแผ่นก่อนแล้วไงต่อฮะ อ้าวเสร็จเลย <laughs> คุณนึกว่าต้องให้นั่งต่อเอง มาเสร็จเลยอ่าฟาเรนไฮต์กลับบ้านนะฮะตอนนี้ อะไรอ่ะเอ้ยเปิดไฟไว้ได้ตังค์แล้วนี่ไง เฮ้ยมีรถแถมไปด้วยอ่ะเฮ้ยกล่องอะไรกล่องปะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้อ๋อ ไส้กรอก อ้าวไม่เก็บไว้อ่ะจะกินอ่ะ ปิด เพื่อ อันเนี้ยฮะ อ๋อที่นั่งอ๋อสบายเกินชีวิตของฟาเรนไฮต์ กินกล้วย เอา หายไปไหนแล้ว โอ้โหอร่อย ชิลสุดๆนะฮะชีวิตของผม เออ พอเนี่ย สระว่ายน้ำปะวะถ้าคุณเดาไม่ผิดนะโอ้ยได้เพชรโอ้โห มีตังค์ซื้อของเอ้ยอะไรครับเนี่ย อ้าสระว่ายน้ำมีอยู่แค่เนี้ย เฮ้ยยังมีบั๊กแสงเหมือนพวกไอ้นั่นอยู่นะเอ้ยโอ้โหโอ้ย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  เก็บเก็บ กูเก็บทุกเม็ด เข้าบ้านนะเข้าบ้าน จะเข้าบ้านไง เข้าไปแล้วมีอะไรมองไม่เห็นอีก อ๋อนี่โอ้ชิว กด E ปิด เปิดได้ตังค์ป่ะโอ้โหตังค์ตังค์ตังค์ <laughs> โอ้ยตังค์ตังค์ โอ้ยมีเก้าพันแล้วหนูผมซื้อมังกรเลยฮะ มีอะไรอีกมีอะไรให้ได้ตังค์อีก เฮ้ยนี่ไงอะไรอะที่ถางหญ้าวะ lawnmower ใช่ฮะที่ถางหญ้า กด space ทำให้ถางหญ้า อ๋อนี่ถางหญ้าถางหญ้า เราต้องเป็นแต่งบ้านอ้าวพังเลย โอ้พอพอผมยิ่งทำยิ่งพัง ได้รถไม่ รถคันใหม่ นับวันยิ่งเสียตังค์นะเกมนี้ เก็บตังค์ก่อน เฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนฮัลโหลเฮ้ยโย โย โอ้ยมันจริงๆเกมนี้ เดี๋ยวขอลองขับตรงนี้ก่อนตอนนั้นมีคอปเตอร์เลยฮะโอ้โหมีอะไรให้ลองเยอะแยะหมด ว้าวเออเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถแรงรถแรง เฮ้ยใช้ได้กูซื้อครับ คันเก่าโอ้ยอ่าคันเก่าบักอ๋อ buggy อันนี้ creator car จัด แล้วก็มังกรนะมังกรก็ต้องจัด เดี๋ยวสี่พันเก็บไปเอามันใหม่ฮะนี่เอ้ยอะไรอะ หมี ชิบหมีป่าไอสัตว์ หมีป่าเหรอหมีป่าอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขี่ได้เฮ้ยใจเย็นต้องสู้ เออ แล้วหมีป่าหมีป่าหมดแล้วเออนั่นหมีป่า หมีป่า ว้าว น่ารักจัด ไปเลยหมีป่า วู้วู้ฮู้วู้ฮู้ อ่าฮ่าเฮ้ยโจมตีด้วยเออ เฮ้ย อันนั้นอะไรครับเนี่ย ได้อะไรมา อ๋อนี่มีอันนี้มีป่านี่ได้กล้อง แต่ผมอยากขับคอปเตอร์ครับ งอ เอามาเล่นวันนี้กูแม่งโอ้โห เฮ้ยขับไงวะ spacebar ปะ ไลท์อ๋อโอ้ยเร็วไปเนี่ย เฮ้ยผมชอบคันนี้ว่ะ ซื้อครับ ซื้อหมด <laughs> แบบผมเลยนะเฮ้ยนั่นบ้านคน เฮ้ยนั่นตัวอะไรวะน่ะขอลงไปดู เฮ้ยนั่นหลักอะจริงๆ เฮ้ย โอ้โห ผมซื้อครับ <laughs> นั่นไหนวะ อยู่ในเคียเจอร์ดิ ใช่ปะ กาวอยู่กาวเหรอ กาวกาวซื้อไม่ได้ปะ โอ้เสียดายอะไม่งั้นผมซื้อหมาเนี่ยผมชอบหมา น่ารัก ชี้ ขึ้นคอปเตอร์ต่อคอปเตอร์สุดโกง เร็วจัดควบคุมไม่ทันเว้ย โดดล่มมันโดดล่ม เอ้ย เออบ้านบ้านบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เอ้ยคอปเตอร์เราติดอยู่ข้างบน เข้านี่ไง ไม่มีกล่องครับ อ๋อยา ฟู ได้อะไรอ่ะหูดาบใหม่ ดาบใหม่ครับดาบใหม่ sword cutlass อ๋ออันนี้เป็นดาบโจรสลัดนะ cutlass อันนี้เป็น sword ปกติ sword หรือ sword ก็ได้นะผมไม่อยากมีปัญหาเรื่องการใช้ การออกเอาเสียงคำว่า sword กับ sword นะฮะ อะไรวะเนี่ย คืออะไร แล้วมันอยู่ในไหน มันอยู่ในนี้ใช่ไหม นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยอะไรแดงๆฮะเนี่ย ดอกไม้นะครับ เฮ้ยเราต้องใช้ดาบใหม่ปราบ skeleton ของเรานะฮะ ทำเอ้ยเพื่อนใหม่ เฮ้ยโอ้โหโหดด้วย โอ้โห หนึ่งวีสามอ้าว เพิ่งชมอืมนี่ต้องผมอะเออเก็บหมด เราเรียกรถก่อน ไปเลยเฮียเจอค่ะ เออเออคนเร็วเออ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  เชีย คอปเตอร์ไป Open World จริงนะเกมนี้รักเลย อือหือ เราหาพื้นที่ที่มันเอ้ยนี่ไงผมชอบทำเลแบบเขียวๆนะธรรมชาติตรงเนี้ย เดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้กันนะครับ part หน้าเราจะมาสร้างบ้านนะครับ part นี้เราไร้สาระมาพอแล้วนะฮะ บางคนบอกกูมาดูเกมเนี่ย กูมาดูวิธีสร้างอ่ะกูได้ครับกูได้คนคนเล่นนะ คนเล่นแบบคนเดินเล่นนะจบจัดนะ เอ้ย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า LEGO Worlds นะครับรับรองว่ามีต่อแน่นอนนะครับมันสุด อืมมันมันกว่า Minecraft อีกอือลาก่อน Minecraft หลอกๆนะฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม